บอย ปกรณ์แท็กทีมแฟนคลับ มอบอุปกรณ์การแพทย์ของใช้จำเป็น พระเอกหนุ่มสายเกรียนบอย ปกรณ์ชวนแฟนคลับร่วมทำความดีด้วยการรวบรวมอุปกรณ์การแพทย์และสิ่งของต่างๆจัดส่งให้โรงพยาบาลต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมแพทย์และบุคลากรด่านหน้าสู้ภัยโควิดโดยพระเอกหนุ่มบอย ปกรณ์ได้โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมระบุข้อความว่าอุปกรณ์การแพทย์ที่ทางแฟนคลับผมช่วยกันรวบรวมมาผ่านการช่วยกันสมทบทุนของพวกเราหวังว่าจะช่วยพี่ๆด่านหน้าบุคลากรทางการแพทย์ได้ไม่มากก็น้อยได้ทำการจัดส่งไปโรงพยาบาลต่างๆเรียบร้อยแล้วนอกจากนี้ยังมีสิ่งของต่างๆที่แฟนคลับผมรวบรวมกันเองและนำไปช่วยเหลือตามสถานที่ต่างๆด้วยครับพวกเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะครับพวกเราขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับและขอขอบคุณแฟนคลับผมด้วยที่ร่วมกันทำสิ่งต่างๆด้วยกัน แฮชแท็ก บี หนึ่ง บี สอง Love You Unlimited ซึ่งก็มีเพื่อนดาราและแฟนๆเข้ามาร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างล้นหลาม
อ่ะพูดเลยค่ะ
สวัสดีทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ร่วมกันทำบุญเข้ามานี้ ก็ขอบคุณ มากๆจริงๆที่แบบว่าช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยแล้วก็ ทีมของเรานำโดยหลายๆคนเช่นคุณบู คุณเอ๋ คุณไก่คุณเบนซ์และอีกมากมายก็แล้วก็มันมีความจริงมีอีกหลายคนนะอย่างพวกกลุ่มพี่เอ๋ใช่ไหม เอ๋ทับศักดิ์ใช่ไหมที่แบบว่าก็แบบว่ารวบรวมกันไปช่วยด้วยก็ ขอบคุณมากๆน่าชื่นชมมากๆเลยนะครับแล้วก็ เอ่อขออนุโมทนาบุญกับทุกคนด้วยแล้วก็ ช่วงนี้ก็ไม่ได้เจอกัน มาสักพักหนึ่งแล้วก็ ไม่ได้เจอไปก่อน เดี๋ยวเมื่อไหร่ได้เจอก็ได้เจอเอง ไม่ต้องรีบได้เจอแน่นอนขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพสู้ๆ Love you.
ว่า